สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของ Adobe Firefly Beta เนอะซึ่งออกมาได้สักประมาณเดือนกว่า สอง เดือนละนะ ก็ที่มันออกมาก็คือ Text to Image ก็คือเหมือน Midjourney เหมือนอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเราสามารถใส่ prompt ก็คือใส่ตัวหนังสือเข้าไป แล้วก็ให้มันสร้างภาพขึ้นมาเนี่ยครับ อย่างคำนี้อย่างรูปเนี้ยเขาก็เขียน prompt ว่า Castle in the middle of desert sunset rolling spring sand angle อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งเราสามารถใส่ให้มันสร้างภาพขึ้นมาจากของที่ไม่มีอะไรเลยได้นะครับ อย่างรูปนี้เนี่ยมันก็จะมีออร์แกนิกนี้เนาะแบบนั้นแบบนี้ผมลองเลือกอันไหนก็ได้สักอันหนึ่งนะครับ ผมลองเลือกอันนี้ปุ๊บเนี่ยแบบนี้ผมชอบผมดาวน์โหลด อันนี้คือขี้เกียจขี้เกียจมานั่งทำใหม่เนาะผมขอดาวน์โหลดรูปนี้ขึ้นมาก่อนนะครับปุ๊บอ่ะดาวน์โหลดเข้าไปผมเอาใส่ไว้ที่เดสก์ท็อปนี่แหละ Organic House เนี่ยนะโอเค ใส่ไว้ก่อนอันนึงละนะครับ ก็คือเป็นการสร้างภาพขึ้นมาเนาะจากของที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีนะครับ แต่อันใหม่ขึ้นมาตอนนี้ซึ่งออกมาแล้ววันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับ ออกมาสดๆร้อนๆก็คือตัวนี้ Generative Fill นะครับ ตัวนี้มันต่างกับไอตัวเมื่อกี้ตรงไหน มันต่างกันตรงที่ว่าอันเนี้ยเราเอารูปคำเรามีรูป หรือเราสร้างถ่ายรูปมาหรือเราวาดรูป เอาเข้ามาเราใช้ให้ เอ ไอ generate ให้ อย่างเช่นผมลองเอาเป็นนี่รูปนี้หรือรูปนี้ก็ได้เนี่ยรูปนี้นะครับ รูปเนี้ยผมสามารถจะบอกว่า อืม ขอเป็นเปลี่ยน background ได้ไหมเนี่ยครับ insert เนี่ยนะครับมันจะ insert remove กับ pan remove นี่คือเอาของออกนะครับ pan นี่คือเอาไว้แบบ เอาไว้แบบนี้ครับ pan เนี่ยกด space bar ก็ได้เอาไว้สำหรับเลือกไปเลือกมาเนาะ remove เอาของออก insert คือเอาเอาของใส่เนาะอย่างอันเนี้ยผมบอกว่าผมขอเลือก background ผมไม่อยากได้ background นี้ ผมอยากได้ background อื่นเห็นไหมมันจัดการให้เรียบร้อยนะครับ แล้วผมบอกว่าเอาเป็นเอาเป็น Thai House นะครับ Classic Classic Thai House Thai House Warm Tone โอเค ลองดูได้ไหม Generate ปึ๊บลองดูครับ ว่ามันจะเนียนไหม ผมผมจะโอเคหรือเปล่านะครับ ลองดู ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันใหญ่เดี๋ยวเนี่ยครับ มันก็จะมีรูปบ้านเรือนไทยเก่าๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อย work นะครับ อาจจะแบบว่าผมใส่ข้อมูลไม่ไม่ไม่ค่อยดีนะครับ Classic Thai House เฉยๆดูสิ เป็นยังไง หรืออาจจะต้องใส่ wooden ไปด้วยเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องดูคือให้มันเป็นเรือนไม้ โอเคโอเคได้อยู่ขอเป็นอันนี้นี่ถ้าเกิดเราไม่ชอบนะครับเราบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดละ บอกว่าอันนี้นี่คือไม่เป็นเหมือนที่เหมาะสมนะครับมีของซึ่ง ไม่เข้าใช่ไม่ใช่ คือคือการใช้ เอ ไอ นะครับ เราอยากให้ เอ ไอ ฉลาดขึ้นเนี่ยเราต้องสอนมันเหมือนเราเหมือนเราสอน ลูกน้องอะนะครับอย่างอันนี้ผมบอกว่าอ่ะแค่อย่างนี้รูปนี้ happy แล้วผม keep ก็คือ happy กับฉากนี้ละจากนั้นผมบอกว่าเอ้ยผมขอเปลี่ยนเสื้อได้ไหม ผมระบายเสื้อเลยครับ ปึ๊บ ระบายเสื้อเนาะ ระบายเสื้อปึ๊บ เอาบาดใจหน่อยก็ได้ ระบายเสื้อใช้กด bracket key คือตัวปีกาไอตัวสีนั่นนะครับในคีย์บอร์ดเนาะ ระบายปุ๊บผมบอกว่าเอาเป็น white shirt นะครับแล้วก็ black formal suit ก็คือ ให้ใส่เสื้อเชิ้ตขาว ใส่เสื้อนอกสีดำนะครับลองดูได้ไหมปุ๊บ ให้มันจัดการให้คือไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะส่วนหรืออะไรอย่างนี้นะครับคืออันนี้เป็นการทำได้ ดูซิเป็นยังไง นี่คือเราลองเล่นไปด้วยกันนะครับ เมื่อกี้เขาใส่เสื้อส้มนะโอ้ก็โอเคนะครับเนี่ยอันนี้ไม่มีปีกอะไรขึ้นมาด้วยเนี่ยบอกว่าไม่ใช่นะครับผมบอกว่า อย่ามาซีซัวนะครับมีของซึ่งไม่เหมาะสมอย่างนี้นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ผมบอกเอาใหม่ที่เพิ่มเพิ่มขอเพิ่มคืออันนี้ผมระบายเกินไปหน่อยนะ ระบายเกินไปหน่อยมันก็เลยเป็นไปตามฟอร์มเนี่ย ดูสิเป็นยังไง อ่ะรูปนี้ผมว่า work นะครับ work สุดละผมก็ keep เนี่ย keep ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม คือเราสามารถจัดการอะไรต่ออะไรได้ง่ายแล้ว จริงๆแล้วมันทำได้มากกว่านี้นะผมลองเล่นเนี่ยอันนี้คือแบบอยู่ดีๆก็คิดขึ้นมานะครับ ผมลองใส่เป็นบอกว่าใส่ ผมทำขอบตานะระบายขอบตาแบบนี้ ปึ๊บ ระบายขอบตาแบบนี้ลองดูซิว่าทำ makeup ได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับผมอยากลอง อ่ะปึ๊บผมลองบอกว่าทำเป็น smoky eye shadow smoky eye shadow ลองดูซิได้ไหม อืมลุ้นนะเนี่ยลุ้นนะครับ คือของพวกนี้เราเล่นแล้วจะได้รู้ แล้วก็จะได้อะไรใหม่ๆนะครับ นี่มีแต่งมีอันนี้ work อันนี้นี่แบบ รู้สึกสีขาวไม่เอาเนี่ยมีป้ายนิดเบาๆ อันนี้หนักๆ โอเค keep เห็นไหมครับ เราสามารถจะ ใส่อารมณ์ใส่นี่ได้ทำอายแชโดว์ยังได้เลย ซึ่งโอเคนะครับ โอเคอยู่นะครับ แบบนี้ ซึ่งพอเราทำอย่างเงี้ยได้เนี่ย happy ละ เนาะ ก็เราสามารถจะเอาอะไรมาใส่ตรงไหนก็ได้เนาะ เนี่ยครับ ก็อยู่ที่จินตนาการของเราละ นะครับ อันนี้คือ generative fill ผมขอ เอาเป็นเดี๋ยวผมลองเอารูป รูปนี้นะครับ รูปนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการทำ รูปขึ้นมาในเนี้ยไม่มีอะไรจริงเลยนะครับ generate ขึ้นมาทั้งล้วนๆเลยนะครับ ทั้งปารีสทั้งหอไอเฟล ทั้งต้นไม้ ทั้งพลุทั้งคนเดินเนี่ย เป็นคน gen ขึ้นมาหมดเลยนะครับ แต่นี้ผมลอง ผมลอง เอาไอ้ smiley นะครับ smiley นะครับ ผมลองใช้ smiley brush นะครับ นี่ผมระบายเลยปุ๊บ นี่เป็น อ่า smiley M E K ก็คือใส่หน้ายิ้มเข้าไป ดูซิว่าเป็นยังไง มันก็มี smiley ขึ้นมาให้นะครับ เป็นเหมือนรอยปักอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันยังไม่ work เอาเป็น yellow เพราะมันปกติมันเป็น yellow smiley embroidery เนาะ แล้วผมเข้าไปตรงนี้มันเซตได้นะครับ ปุ๊บ บอกว่าให้ตัวเนี้ย มัน มัน freeform คือเราระบายเป็นวงกลมก็จริง แต่ให้มันทำเฉพาะตรงไหนก็ได้ให้มันเหมาะสม หรือให้มัน fix ให้มันเหมาะๆให้มัน เราระบายตรงไหนให้มันทำส่วนที่เราต้องการระบายเนาะ เนี่ยครับ ผมก็ลอง generate ดูสิ ก็คือตอนนี้มันก็จะทำให้เต็มทั่วนี่ เต็มทั่วตรงที่เราระบายตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นรอยปักเห็นไหมครับ ผมว่าอันนี้ก็จะได้ work เดี๋ยวเราทำเพิ่มอีกสิเป็นยังไง ก็ ผมว่าอันแรก work สุด อ่ะ อันนี้ work สุดนะครับ แบบนี้ ซึ่งผมว่ายังไม่ค่อย work นะ ก็ผมขอเคลียร์ไปก่อน ผมระบายอีกทีนะครับ อุ้ย เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเคลียร์ก่อนนะครับ ตอนนี้คือมันเหมือนแปะลงไป แต่ว่ามัน รอยกางเกงมันมีรอยยับเนาะรอยพับอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนแปะแล้วมันไม่เนียนนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีวิธีทำให้เนียนได้นะครับ ก็คือผมสามารถจะเคลียร์ออกไปก่อนนะครับ แล้วผมสามารถไป setting ตัวเนี้ย ผมปัดปัด opacity ให้มันลดลง แบบนี้ ก็คือให้มันไม่เต็มที่นะครับ เนี่ยระบายมาแล้วมันจะใสๆเห็นพื้นข้างล่างเห็นไหมอย่างนี้นะครับ เนี่ยผมระบายเสร็จนะครับ ผมใช้ Celero Smiley เหมือนเดิมปุ๊บ พิมพ์ลงไป ลองดูซิจะเป็นยังไง คือ trick เนี้ยมันจะแบบว่าเป็นการสั่งให้ Firefly บอกเห็นไหมสั่งให้ Firefly บอกว่า แกช่วยดูด้วยว่าลักษณะวิเคราะห์ด้วยว่า texture ตรงเนี้ยมันมีรอยพับรอยอะไรหรือเปล่า แล้วแกก็ทำไปตามรอยพับเห็นไหมเนี่ยครับ โอ้โห เจ๋ง อันนี้ work ละ ผมคิด จากแทนที่ว่าเหมือนเอาอะไรมาแปะไว้เฉยๆ ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันมันแปะไปตามรอยพับเลยนะนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ setting opacity เนี่ย work นะครับ อยากให้มันอิงตามเนื้อหาที่อยู่ในรูปต้นฉบับมากน้อยแค่ไหนก็เลื่อนเอาได้ ลองเล่นดูนะครับ ตรงนี้เป็นของซึ่งสนุกมากนะครับ เนี่ยผมลองเอาตรงอื่นดูซิ ตรงนี้ผมลองเอาเป็นตัวนี้ก็ได้ ตรงนี้นะครับเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แล้วผมบอกว่าเอาเป็นลายลายปักแมงมุมนะครับ Spider Embroidery นะครับ เอาเป็นเอาเป็นสีอะไรดี เอาเป็นสี blue spider ไม่เอา blue เพราะ blue มันเดี๋ยวตัดกับพื้นนะครับ red เลย red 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 แดงนะครับ red spider embroidery ค่ามันอยู่ที่ใส ๆ ใช่ไหมนะครับ ผมลองเข้าไปแล้วบอกว่าให้มัน preserve content เป็นอันนี้ reform นะครับเอ่อเอา preserve content ตรงนี้คือบอกว่าให้ดูตัว generate ตัวเนี้ยให้มันเป็นสร้างของใหม่หรือว่าให้มันอิงกับตัวของเดิมนะครับ หรือว่าตัวนี้ก็คือให้มันเป็นไปตาม prompt เต็มๆเลย หรือว่าให้มันอิงกับ original image ผมลองเลื่อนเพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกหน่อยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ generate ไอ้พวกนี้ต้องลองเล่นดูเนาะอันนี้ใหม่มากนะครับ ผมก็เล่นไปครบกับพวกคุณนี่แหละครับเพียงแต่ว่าผมรู้ trick อะไรเล็กๆน้อยๆขึ้นมาก่อนหน้านิดนึงเท่านั้นเอง เห็นไหมมันก็จะพยายามแอนอ่าเรียกครับ มันก็จะพยายามเป็นไปตามส่วนที่โค้งตามนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราบอกว่าไม่เอาอย่างเงี้ย บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะ ตัวนี้ไปหน่อยหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองเล่นดูคือหาต้องหา trick ของตัวเองดูเนาะ นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเอออะไรที่มัน work ไม่ work นะครับ เนี่ย ลองดูซิ มีอันไหนที่มัน เข้าท่าบ้าง นะครับ อย่างตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าผมบอกว่าอ่ะผมไม่เอาแล้วนะครับ ผมแค่เคลียร์ไป ผมบอกว่าให้มันไปอยู่ขอบขอบตรงนี้ ลองดูนะครับ spider ปึ๊บ ดูซิว่ามันจะ ฉลาดพอที่จะบอกว่าเฮ้ยไม่แปะแบนๆไปหรือเปล่า ให้มันแปะตาม curve ของตัวขาคน ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันก็สามารถจะทำออกมาได้เห็นไหม ก็ผมว่า work ดีนะครับ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเล่นดูครับ ลองเล่นดู อย่างอีกรูปเมื่อกี้นี้ ผมบอกว่าพอละ รูปเนี้ยเมื่อกี้ผมอัปโหลดรูปเมื่อกี้ไปใช่ไหมรูปไหนวะ ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะ บอกว่าผมระบายเลย ผมเอา background เนี่ยเอาออกนะครับผมบอกว่าเอาเป็นหน้าหนาวนะครับ snowy winter นะครับ mountain in the background ลองดูซิ T A I N ไม่ใช่ N โอเค ปึ๊บ ดูซิว่าเป็นยังไง นี่ครับ เราสามารถดูได้เห็นไหมมี รูป ผมว่ารูปไหนสวยดีว่ะ คือเรา gen ได้อีกเรื่อยๆนะครับ จะไม่แค่สี่รูปสร้างแปดรูปสิบลองสิบสองรูปก็ได้ แล้วค่อยมาเลือกเอาก็ได้ครับ แต่ผมว่ารูป ผมว่ารูป อืม เนี่ยมันดูสิมันมีหิมะเข้าไปข้างในด้วยเนาะ เจ๋งดีนะครับ ผมว่ารูปนี้ ผมชอบ ผมก็คีปนะครับ แล้วผมก็ลองบอกว่าผมลองทำตัว ตรงนี้นะครับ ผมระบาย ระบายโค้งมาแบบนี้ แล้วบอกว่าเอาเป็น บันได staircase น่าจะใช่เนาะ ผมน่าจะใช่ staircase คือบันไดเนาะ น่าจะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ไหม ลองดู เนี่ยครับ มีบันไดเห็นไหม มีบันไดขึ้นมา ซึ่งเออโอเค มันอาจจะไม่ค่อยเป๊ะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบอย่างเงี้ยเราก็บอกอันนี้มันไม่ work ต่อไปนี้ได้บริการเราได้ ดีขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ work เงี้ยผมก็สั่ง ต่อไปแกจะได้รู้ใจฉัน นะครับ แบบนี้ผมว่าอันนี้ work สุดละ อันนี้ก็ distort นะครับ คือไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ผลที่ดีเงี้ย ปึ๊บ ลองอันนี้ปึ๊บ เนี่ยครับ คือทำอุ้ยเอาไปไหนซะละ เฮ้ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างรูปนี้ก็เหมือนกัน สมมตินี่เป็นรูปวาดเนาะ ผมระบายอย่างเงี้ย ผมบอกว่ารูปนี้ผมไม่เอาเป็นหมวกไอ้นี่ ผมเอาเป็นหมวก เอาเป็น baseball cap แล้วกัน หมวกเบสบอลนะครับ ผมเอาเป็นหมวกเบสบอล เนี่ย เอาเป็น red นะครับ red baseball cap ลองดูซิ คือมันก็จะวิเคราะห์รูปเนาะ แล้วมันก็จะหาหมวกเบสบอลมาใส่ให้เรานะ รูปเนี้ยเมื่อกี้มันรูปถ่ายกันนะ อันนี้เป็นรูปวาดใช่ไหม ลองดูซิว่ามันฉลาดพอที่ว่าจะไม่เอารูปถ่ายมาแปะให้เราไหม เห็นปะ คือมันมันเราไม่ต้องบอกนะครับ มัน photo หรือเป็นอะไรเนาะ คือมันจัดการจัดการให้เรา แต่ว่าหมวกมันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ตอนนี้นะครับ มันก็ต้องค่อยใช้เวลาเนาะ แบบเนี้ย แบบนี้ก็ก็ลองลองลองเล่นดูนะครับ ผมว่า work ดี นะครับ ลองเล่นตรงนี้ก็แบบ เข้าไปเนี่ยครับ add subtract เนี่ย เข้าไป setting ตัวนี้ครับ พวกความโปร่งใส พวกอะไรพวกนี้ลองเล่นดูแล้วก็เอาลองแชร์รูปมาให้ผมดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะได้ สมมติอย่างเงี้ย ถ้าเกิดรูปนี้เราทำเสร็จแล้วเราดาวน์โหลดได้ เนี่ยครับ ดาวน์โหลดเนี่ยครับ มันก็จะบอกว่า รูปเนี้ย มันมีเขาจะแปะไว้เลยนะครับ ว่ารูปนี้มีที่มายังไง มาจากอะไร ซึ่ง ไม่ใช่แบบซีซัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ต้องบอกก่อนนะครับ ยังเอาไปใช้ทำธุรกิจไม่ได้เนาะ เพราะมันจะเป็น beta นะครับ ยังไม่เป็น public จริงๆนะครับ ก็ ลองเล่นดูนะครับ ลองใช้เอาไปใช้ส่วนตัวได้นะครับ แล้วมีข้อดีข่าวดีอีกอย่างก็คือ ตอนนี้ ไม่จำเป็นไม่ต้องรอ waiting list อะไรแล้วนะครับ เข้าไปใน firefly dot adobe dot com เนี่ยนะครับ แล้วก็ sign in เลย เดี๋ยวผมลองเข้าไปตรงนี้เนาะเราดูเออเนี่ยครับ เข้ามาเนี่ยครับ สั่ง sign in เลยครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็น Adobe ไอ ดี ด้วยใช้ Google ใช้ Apple Facebook เนี่ยได้เลย อย่างของผมมี Google อยู่แล้ว ผมมีบัญชี Google อยู่เนาะ เนี่ยครับ มันก็จัดการ นะครับให้ละ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิด sign out เนี่ย เรามาใช้ Facebook สินะครับ ใช้ Facebook มันก็จะไปจัดการล็อกอิน Facebook นู่นนี่นั่นให้นะครับพอล็อกอินเสร็จมันก็จะกลับมาที่ Firefly แล้วก็ให้เราเล่นได้เลย เนาะ ซึ่งซึ่งโอเค หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ เอาไปลองเล่นกันดูเนาะ มันมันทำอะไรได้สนุกมากนะครับ แล้วก็เอามาแชร์ให้ผมดูด้วยบ้างเนาะโอเคครับคราวนี้สวัสดีครับ